มองรอบด้านกับธนาคารออมสิน
ความรับผิดชอบของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องรับภาระหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่เพราะยึดหลักคุณธรรมและจริยธรรมที่ได้รับการอบรมบ่มเพาะจากครอบครัวทำให้น้องเดือน เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้มีแรงใจในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขครับ และวันนี้เราขอพาคุณผู้ชมมารู้จักกับน้องเดือน เด็กหญิงเดือนฉายอิศรเสนาณอยุธยา นักเรียนโรงเรียนวัดสังวรพิมลไพบูลย์จันทานุกูล อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี เจ้าของรางวัลนักเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมและจริยธรรม ประจำปี 2556 จากธนาคารออมสินครับ จากสภาพครอบครัวที่ไม่ค่อยพร้อมทำให้น้องเดือนต้องเผชิญกับปัญหาหลายอย่าง เธอต้องดูแลพี่ชายทั้งสองที่มีปัญหาทางสมอง จากภาวะออทิสติก และด้วยความที่เป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวในบ้าน น้องเดือนจึงต้องรับผิดชอบหน้าที่ทำงานบ้านเกือบทุกอย่าง และที่โรงเรียน น้องเดือนได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าห้อง มีผลการเรียนเป็นอันดับหนึ่งมาตลอด 5 ชั้นปี ด้วยเคล็ดลับที่ว่าตั้งใจฟังที่คุณครูสอน หากมีเวลาว่างก็เข้าห้องสมุด ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม และบางครั้งก็สอนหนังสือให้กับน้องๆที่ไม่เข้าใจในบทเรียน ด้วยความสามารถที่มีอยู่ทำให้น้องเดือนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองจากการแข่งขันประกวดสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กและเยาวชนนานาชาติอีกด้วยครับ
หนูเชื่อในผลของการทำความดีค่ะ เพราะความดีจะทำให้เราเป็นคนดี ซึ่งคนดีเนี่ยก็สามารถที่จะพัฒนาประเทศชาติของเราได้ หนูก็ต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินกับกิจกรรมดีๆ ที่จัดขึ้น ที่ทางธนาคารออมสินได้เล็งเห็นถึงคุณค่าของการทำความดี ขอบคุณค่ะ
นับเป็นอีกหนึ่งเยาวชนตัวอย่างที่ใช้ชีวิตคิดบวก สามารถก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต โดยยึดหลักคุณธรรมและจริยธรรมเป็นเครื่องนำทาง ธนาคารออมสินขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการสร้างคนดีให้เกิดขึ้นในสังคมไทยครับ ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน